ข้อที่หกนะครับนะบอกว่าสนามหญ้านะครับ รูปสี่เหลี่ยมนะมันมีเส้นทแยงมุมยาว ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ตอนนี้ครูยังไม่ได้วาดตัวสี่เหลี่ยมนะ แต่ครูวาดเส้นทแยงมุมของมันก่อนเนี่ยเส้นนี้ครับ เส้นเนี้ยยาว ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ มีเส้นกิ่งยาว หก เมตรกับ สิบสอง เมตร เส้นกิ่งต้องแตกตัวออกจากเส้นทแยงมุม โดยแตกออกไปแบบตั้งฉาก หก เมตรกับ สิบสอง เมตรนะครับ แตกตัวไปไหน แตกตัวไปยังจุดยอด งั้นจุดยอดสองจุดของสี่เหลี่ยมก็คือจุดปลายของเส้นกิ่งเนี้ย แล้วจุดยอดอีกสองจุดก็คือจุดปลายของเส้นทแยงมุมเนี้ยนะครับ งั้นเราก็วาดสี่เหลี่ยมได้แล้วนะครับ อืมโอเค ขอให้สี่เหลี่ยมอันแรกเนี่ยนะครับนะที่เป็นสนามหญ้าเนี่ยเนาะเป็นสี่เหลี่ยม A B C D แล้วกันนะครับ เส้นทแยงมุมก็คือ เอ ซี ยาว ยี่สิบสี่ แล้วก็เส้นกิ่งนะครับ ก็คือ บี อี แล้วก็ ดี เอฟ เนี่ย บี อี กับ ดี เอฟ นะครับ ยาว หก แล้วก็ สิบสอง นะ เขาบอกว่าพื้นที่ของสนามหญ้าเนี่ย มันจะไปเท่ากับพื้นที่ของที่ดินอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เนี่ยสองแปลงนี้ สองแปลงนี้พื้นที่เท่ากันนะครับที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมีด้านคู่ขนานด้านหนึ่งยาว ยี่สิบ เมตร รู้ด้านคู่ขนานด้านหนึ่ง ด้านนี้ยาว ยี่สิบ เมตร ส่วนอีกด้านหนึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่นะครับนะระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานเป็น แปด เมตร ก็เส้นนี้นั่นเองนะครับ ระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานก็คือคำว่าสูงในสูตรนั่นเองนะให้หาความยาวของด้านคู่ขนานอีกด้านหนึ่งว่าเป็นเท่าไหร่งั้นครูจะตั้งให้ <coughs> ความยาวของด้านคู่ขนานอีกด้านหนึ่งให้เท่ากับ x เมตร อืม อ่ะโอเค ดังนั้นอย่างรูปแรกเนี่ยเรารู้ข้อมูลของเส้นทแยงมุมรู้ข้อมูลเส้นกิ่งเราหาพื้นที่ได้แล้วครับ นะ งั้นพื้นที่ ของสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับ รู้เส้นทแยงมุมรู้เส้นกิ่งก็ใช้สูตรสี่เหลี่ยมใดๆ นะเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุม คูณผลบวกเส้นกิ่ง ก็หนึ่งส่วนสองนะครับ คูณด้วย เอ ซี ผลบวกเส้นกิ่งก็คือ บี อี ดี เอฟ เอ ซี คือยี่สิบสี่ บี อี คือหก ดี เอฟ คือสิบสอง หน่วยพวกนี้เป็นหน่วยเมตรเพราะฉะนั้นพื้นที่ออกมาหน่วยตารางเมตร อ่ะโอเค ยี่สิบสี่เก้าสองร้อยสิบหก รูปแรกมีพื้นที่สองร้อยสิบหกตารางเมตร เขาบอกว่าที่ดินอีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นรูปคางหมูเนี่ยมันมีพื้นที่เท่ากันนะครับ มีพื้นที่เท่ากันกับที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ดังนั้น พื้นที่ของรูปนี้ก็ต้องเป็นสองร้อยสิบหกด้วย ฉะนั้น พื้นที่ ที่ดิน รูปสี่เหลี่ยมคางหมู อ่ะครูขอตั้งชื่อก่อน นะ คางหมูอันนี้ชื่อ P Q R S แล้วกัน แล้วก็ตรงสูงของมันนะครับ คือ T U T U เป็นความสูงของมันเนาะ ตอนนี้พื้นที่ของ พี คิว อาร์ เอส ก็ต้องเท่ากับ สองร้อยสิบหก ตารางเมตรด้วย สูตรของเอ่อ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมที่มันมีนิยามมี ข้อกำหนดว่าต้องมีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่เพราะฉะนั้นในตัวสูตรจะมีคำว่าด้านคู่ขนานอยู่ด้วย เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน สูตรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าหนึ่งส่วนสองมันมีหลายสูตรนะครับแล้วเด็กๆก็บางทีก็ใช้ปนกัน นะครับ นี่วิธีจำของคางหมูเนาะ นิยามของการจะเป็นคางหมูได้ต้องมี ด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่นะครับเพราะฉะนั้นในตัวสูตรพื้นที่จะมีคำว่าด้านคู่ขนานอยู่ด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ด้านที่ขนานกันก็คือ พี คิว กับ เอส อาร์ นะครับ นะ พี คิว ยาว ยี่สิบ เมตรโจทย์ให้มา เอส อาร์ นะโจทย์ถามนะครับเราก็เลยตั้งไว้ว่าให้มันยาวเท่ากับ x เมตรไว้นะครับ บวกด้านคู่ขนานก็คือ พี คิว บวกกับ เอส อาร์ แล้วก็ไปคูณกับความสูงก็คือ ที ยู พี คิว ยี่สิบ ไปบวกกับ เอส อาร์ ที่เราตั้งไว้ให้เป็น x แล้วก็ไปคูณกับ ที ยู ก็คือแปด มาดูในวงเล็บกัน ในวงเล็บเนี่ย การบวกมีสมบัติการสลับที่ งั้นคุณสลับเป็น x บวกยี่สิบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขอจัดการเลยแล้วกันเนาะเอาหนึ่งส่วนสองไปคูณกับแปดเลยนะครับ เอาไปตัดแปดได้สี่ พื้นที่ที่จะออกมานะครับ ซึ่งจะต้องเท่ากับ สองร้อยสิบหก ตารางเมตรนะครับ ตรงนี้ต้องเท่ากัน พื้นที่สี่เหลี่ยมเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้สมการว่า สี่คูณด้วย x บวกยี่สิบ จะต้องเท่ากับ สองร้อยสิบหก ย้ายสี่ไปหาร x บวกยี่สิบ ก็จะได้ ห้าสิบสี่ ย้ายยี่ย้ายยี่สิบไปลบ x ก็จะเท่ากับ สามสิบสี่ เมตร นะ เพราะฉะนั้นด้านคู่ขนานอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือ เอส อาร์ ในรูปนะครับ ด้านคู่ขนานอีกด้านก็คือ เอส อาร์ ในรูปตอนนี้ ที่เราตั้งไว้ว่าให้ยาว x เมตร ตอนนี้รู้ความยาวแล้ว เท่ากับ x เมตร เท่ากับ สามสิบสี่ เมตร โอเค